สวัสดีครับพวกเรา Movie Empire ผมบอลนะครับ
ต้นนะครับ
และวันนี้เราอยู่กับรีวิวหนังเรื่อง A Working Man
อืม
เป็นหนังของพี่ Jason statham ที่ได้เกียรติไปดูรอบสื่อวู้ฮู้ เอาความจริงไหม
ฮะ
อันนี้คือขอไปดูเลย
อืมอยากดู
ถ้าใครเป็นแฟนของพี่เจสันจะรู้ว่าหนังแกเป็นแบบไหน
อ่ะ
<laughs> แบบแน่นอน และเดี๋ยววันนี้จะมารีวิวให้ฟังนะครับ ว่าเป็นยังไง ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วย จะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะ เรื่องย่อก่อนเลย
อืม
A Working Man ไม่มีอะไรมาก
อ่ะ
หลักการคือมีผู้หญิงคนหนึ่ง
อืม
เป็นสนิทกับพระเอก เป็นผู้มีพระคุณถูกลักพาตัวไป
อืม
ถูกลักพาตัวไป แล้วก็ตำรวจไม่ช่วย
อ่ะ
ไม่ตามสืบเขาบอกว่า ในตัวอย่างเลยนะ คดีแบบนี้ตำรวจก็แค่รับ แต่ก็ไม่ได้ช่วยหาอะไรหรอก
อืม
พระเอกของเราพี่เจสัน
อ่ะ
ผู้มีอดีตปริศนา ตามสูตรเลย อดีตปริศนา
ใช่
ไม่รู้ไปเก่งจากไหนมา
อืม
ก็เลยถูกขอร้องจากทางครอบครัว เพราะว่าแบบสนิทกันเป็นคนให้งานให้อาชีพอะไรเงี้ย
อืม
เป็นทำงานแบบกรรมกรอะ
เป็นคนก่อสร้างอยู่เลยอ่ะ
หน้ากรรมกรอะก็เลยขอร้องบอกว่านี่ผมรู้คุณเป็นทหาร ช่วยลูกสาวผมด้วย
อืม
พระเอกก็เหมือนแบบสนิทกับตัวผู้หญิงที่หายไปแล้ว ก็บอกว่าผมเคยสัญญากับเธอไว้ว่า ผมจะคอยระวังหลังให้เธอ
นะ
นะ และก็เป็นเรื่องของการตามล่า
อ่ะ
นั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องย่อ
คือพล็อตมันคล้ายกับ Beekeeper มาก
พล็อตแม่งคล้ายทุกอันเนี่ยหนังเจสันแม่งก็เหมือนเดิมไม่เขาเรียกว่าช่องเดิม
<laughs> เปลี่ยนอาชีพ
เปลี่ยนอาชีพเฉยๆเปลี่ยนอาชีพเฉยๆผู้กำกับนะครับ ก็ไม่ใช่ใครอื่นเดวิดไอเออร์
อืม
ผู้กำกับ Beekeeper นั่นเอง
<laughs> ขาประจำ
กำกับเรื่องไหนมาอีกนะ
ก็มี Suicide Squad ภาคแรกหรือถ้าจะเอาพีคๆหน่อยก็ Borderlands
เอาจริงปะก็ทำแบบแนวนี้พอแล้ว
อืม
ไม่ต้องคิดมาก ไม่ต้องคิดเยอะ
Play Safe ด้วย
Play safe ด้วยหนังดูง่าย
อ่ะ
แฟนๆชอบ อย่างกูเนี่ยชอบ
ใช่ อืม
ใครไม่ชอบพี่เจสันหัวโล้นของเราไล่กระทืบคนชั่วบ้าง
อ่ะ
ใครๆก็ชอบ มา เข้าเนื้อหากันเลยดีกว่า ไม่ต้องห่วงนะครับ คลิปนี้ไม่มี spoil ตอนนี้เข้าโรงแล้วสามารถหาดูได้เลย ถ้าใครเป็นแฟนๆพี่เจสันนะ ความรู้สึกหลังดูเลยนะเว้ยคุณต้น
อืม
หนังเรื่องนี้ ต้องบอกว่าเข้าไปพกใจเป็นเต็มกระเป๋า
อืม
เพราะกูอยากดูมาก
อ่ะ
ถึงกับไปกราบอ้อนวอนขอทางบางคนพี่ขอดูด้วยนะครับพี่ อย่างนี้เลย จนได้ดู
อ่ะ
เข้าไปปุ๊บ ไม่มีอะไรต่างจากที่กูคิดเลย
อืม
<laughs> ทุกอย่างเหมือนที่กูคิดเป๊ะ
คือเรียกว่าไม่ผิดหวัง
ไม่ผิดหวัง ไม่ผิดหวังแน่นอน
อืม
ใครก็อยากเห็นพี่เจสันขี้เก๊กไล่กระทืบคนชั่ว
อืม
หนังมีความเวอร์วัง และที่เป็นคอนเซ็ปต์ของเขานะ ความห่างชัด
อืม
พี่เจสันมึงจะไปเก่งที่อะไรขนาดนั้น
One Man Army ของแท้อะ
โอ้ย one man country ไม่ army แล้วไอ้เหี้ย country เลยมึงใหญ่กว่า army
อืม
พี่เจสันทั้งเก่งทั้งเก๊ก
อ่ะ
ไปเรื่อยๆ เท่ไว้ก่อนพ่อสอนไว้
อ่ะ
ซึ่งมันก็เป็นอย่างนี้หมดอยู่แล้วนะ ทั้งเป็น Beekeeper
อืม
The Meg Wrath of Man Expendable Mechanic หรือ Transporter
อ่ะ
พี่แกก็ส่งเนี้ยเอาง่ายมึงนึกว่าเรื่องนี้เป็นยังไงนะก็มึงนึกภาพที่กูพูดไปเมื่อกี้ทั้งหมดอ่ะ
อืม
อันเดียวกัน
เหมือนแค่เล่นเป็นตัวเอง
เหมือนต่อบทอันเดิมอ่ะเปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนบทด้วยนะเปลี่ยน dialogue
อ่ะ แล้ว เสียดายหลอกกับเปลี่ยนอาชีพแค่นั้นเลย
แค่นั้นเปลี่ยน job ที่สั่งแค่เปลี่ยน job หนังดูง่ายคืออันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะหนังดูง่ายมีซ้ำซากบ้างแต่ก็อย่างว่าแหละมันก็แอคชั่นอะ
อืม อืม
ตามหลักแล้วก็คือบิวคนดูก่อนบิวให้แค้น
อ่ะ
บิวให้โกรธบิวให้เกลียดคนชั่วพวกนี้
อืม
แล้วเราก็ไปไล่กระทืบแก้แค้นเท่านั้นเอง
อืม
ต้องการแค่นั้นแหละแต่ว่าเรื่องนี้มันจะมีพิเศษอีกอย่างนิดนึงนะมันเหมือนจะมีความเล่นใหญ่
อ่ะ อืม
อยากจะไปทรงแบบจอห์นวิกก็ดี
อืม
ช่วงนี้หนังเป็นอะไรไม่รู้แม่งพยายามไปทรงจอห์นวิกเหลือเกิน
อ่ะ
พี่เจสันก็อาจจะอยากได้บ้างเท่านั้นเองข้อดีเลยนะเข้าข้อดีก็สนุกยังไงล่ะไอ้สัส
อืม อ่า
พี่เจสันไล่กระทืบคนชั่วข้อดีอย่างชัดเจนนะเรื่องนี้บิวถึง คือหนังพี่เจสันส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องการบิวเพราะแบบ
อ่ะใช่
ก็มันเวลาบิวมันไม่เยอะนะมันบิวได้นิดนึงแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องรีบไปทำอย่างอื่นแล้ว
อ่ะต้องไปไล่สัตว์คนละ
เรื่องนี้ถ้าให้พี่เทียบนะบิวถึงมากกว่า Beekeeper
อืม
มันเป็นดราม่าครอบครัวเป็นเรื่องของครอบครัวเยอะหน่อยเป็นเรื่องความลำบากของอดีตทหารผ่านศึกก็เยอะเหมือนกัน
อืม
ถือว่า คราวนี้บิวได้ดี เยอะกว่ารอบอื่นเพราะปกติก็บิวน้อยอันนี้บิวได้เยอะแล้วก็เวลาดูก็อิน
อืม
ทำให้อินได้ง่ายแล้วก็ลุ้นเอาใจช่วยตัวละครได้ทั้งเรื่องนะดูง่าย
อืม
ไม่ต้องคิดเยอะ สบายสบายเข้าไปหาป๊อปคอร์นไส้กรอกน้ำชิล
อืม
สบายสบายไปนั่งดูพี่เจสันไล่กระทืบคนเล่น ทั้งยังไม่พอเรื่องนี้อีกอย่างหนึ่งลืมไปเรื่องนี้เป็นแนวสืบสวนสอบสวนด้วย
ครับได้สืบบ้าง
ไม่คือปกติพี่เจสันจะไม่อะไรเยอะมากใช่ไหม
อืม
มีตามคนร้ายนิดหน่อยแต่ส่วนใหญ่แล้วจะแบบง่ายๆ
อ่า
อันนี้จะมีให้เราต้องคิดนิดนึงว่าแบบ มันต้องไปตามตรงนี้นะต้องไปตรงนู้นนะพี่เจสันจะเป็นนักสืบขึ้นมาอีกนิดนึง
อืม
แทนที่จะแบบไปตรงๆง่ายๆ แล้วก็ทำออกมาได้ค่อนข้างโอเค ไม่แบบดูสืบเลอะเทอะไม่ดูง่ายเกินไปสืบแบบดูโอเคหน่อย
อืม
อ่ะชมมาเยอะแล้ว
อืม
ได้เวลาถึงส่วนที่เพื่อนๆรอคอยกันได้เวลาด่าบ้าง
อืม
มาพูดถึงข้อเสียเลย ข้อเสียมันภาคนี้นะฉากแอคชั่นบางอันทำมาออกมาไม่ค่อยดี
อืม
มันตัดเร็วตัดฉับเข้าใจคำว่าแอคชั่นตัดฉับปะ
อ่ะ อืม
กล้องแม่งถ่ายไปเรื่อยแล้วก็ตัดแบบโพะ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  กูดูไม่รู้เรื่องเลยแต่มันมีอยู่แค่ไม่กี่ครั้งนะคือส่วนใหญ่แล้วเขาก็ทำออกมาได้มาตรฐานของเขาแหละแต่ว่ามันมีบางอันที่ดูยากนิดนึง
อ่ะ
และอีกปัญหาหนึ่งอันนี้แปลกมาก
อืม
คืออาจจะเป็นเพราะว่ารอบนี้มันเป็นแนวสืบสวนสอบสวนมากขึ้นคืออยากจะมีเนื้อเรื่องที่มันซับซ้อนมากขึ้นด้วยหรอมั้งก็เลยเป็นเหตุที่ว่ารู้สึกว่าการขาดตอนของเนื้อเรื่องมีอยู่บ้าง บางการความต่อเนื่องระหว่างตัวเอกตัวร้ายบางทีมันขาดไปบ้าง จะจบเรื่องแล้วไอ้ที่ตัวร้ายแม่งยังไม่รู้เลยว่าพระเอกต้องการอะไร
อ่ะ
หรือว่ากำลังจะเจอกับใครแม่งเหมือนเดินกันคนละเส้นเรื่องแล้วก็ใช้ชีวิตของตัวเองไป
อืม
คือบางทีความต่อเนื่องมันน้อยแล้วอยู่ดีมันก็ไปวาร์ปว่าเอ้าผู้ร้ายรู้แล้วนี่
อืม
รู้ตอนไหนวะ
อ่ะ
พี่รู้สึกว่ามันมีการตัดต่อที่พลาด
อืมจังหวะมันแปลก
บางทีพี่ว่ารู้สึกว่ามันตัดต่อพลาดไปมีบ้างเหมือนกัน แต่ก็อย่างว่าแหละ พี่แกคงเล่นท่ายากไว้นิดนึง
ๆอืม
ปกติทำหนังง่ายทำแบบ beekeeper เนี่ยแม่งเดินเส้นตรงอันนี้มีสืบสวนมันก็เลยแบบบางทีอาจจะหลุด ไปมากหลุดไปมาก
มีซิกแซกไปหน่อย
ซิกแซกไปนิดนึงยากไปหน่อยวะขอโทษมันบอกยากไปนิดนึงขอโทษแต่ไม่ได้มีปัญหาเพราะกูไม่ได้ไปดูตรงนั้นเป็นหลักอยู่แล้ว
อืม อืม
<laughs> กูไปดูคนกระทืบกันแต่นั่นแหละมันก็เลยทำให้มีรู้สึกว่าความต่อเนื่องมัน ขาดหายไปแล้วก็ความเข้าใจของตัวละครก็มีคลาดเคลื่อนเล็กๆน้อยๆอ่ะ
อ่ะ
และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหาของภาคนี้ที่เห็นได้ชัดคือขาดตัวละครที่แข็งแกร่ง
อืมก็คือไม่มีใครเหมาะสู้กับพี่เจสัน
พี่เจสันตบเป็นลูก
อืม
แม่งตบทุกคนเป็นลูกทั้งเรื่อง คือพี่แกมาง่ายมากเว้ยทั้งเรื่องแบบหวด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 กลิ้ง
อืม
หวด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 กลิ้ง
สู้ไม่ได้เลย
เดินไม่ได้เลยคือตอนหลังมีตัวผู้ร้ายโผล่มาประมาณ 2-3 ตัว
อืม
ที่มีความคาดหวังว่าเอ้ยไอ้พวกนี้มันเบียวว่ะ
อืม
เหมือนตอน beekeeper อ่ะไอ้ตัวนี้มันเบียวมันต้องแบบถึงมือพี่เจสันกูแน่ๆเลยพอไปดู ตายยังขี้
อืม
ตบยังหมา
อ่ะ
ตีกูเป็นลูกเลยอะไรเงี้ยไม่มีใครถึงมือพี่เจสันเลยแล้วผู้ร้ายหลายๆคนก็ ถูกจัดการได้ง่ายเกินไปนะในเรื่องในภาคนี้ถูกจัดการกูไม่ใช้คำว่าเรื่องนี้ละกูใช้คำว่าภาคนี้
อ่ะ
เพราะว่ามันเหมือนเป็นเรื่องต่อเนื่องกันจากอะไรใช่ไหม
อืม
มันง่ายเกินไปสำหรับพี่มันง่ายเกินไปอยากให้มันเพิ่มความโหดให้พี่เจสันนิดนึงคือจบเรื่องมากูรู้สึกว่าพี่เจสัน เหงื่อออกยัง
เออ
มีเลือดไหลบ้างไหม
อ่ะ
รู้สึกเรื่องนี้จะไม่มีเลยพี่ก็เลยรู้สึกว่าบางทีมันก็ทำให้ลดทอนความมันลงไปบ้างนะครับ
อืม
แต่ข้อเสียก็มีแค่นี้จริงๆ
อ่ะ
ไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรเพราะว่ามันก็เป็นหนังป๊อปคอร์นนะ มาถ้าถามว่า ใครที่จะเหมาะกับเรื่องนี้บอกเลยใครเป็นแฟนพี่โลนก็ไปดูเลย
อืม
อีกหนึ่งเรื่องที่สนุกสนานอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกสนานเฮฮาแน่นอนพี่เจสันกระทืบคนชั่วหลังจากที่บิวมาอย่างเต็มข้อ
อ่ะ
ใครจะไม่ชอบ
เออดูแล้วสะใจ
ดูแลสะใจแน่นอนเหมือนละครคุณธรรม
อืม
สายส้นตีน
เออ
<laughs> ละครคุณธรรมสายส้นตีนอย่างแท้จริงนะครับส่วนคนที่จะไม่ชอบเรื่องนี้ก็ต้องบอกว่า คนที่ต้องการความแปลกใหม่
<laughs> อืม
ใครคาดหวังว่าจะไปดูหนังพี่เจสันแล้วจะได้ความแปลกใหม่บอกเลยว่าคุณมาผิดที่แล้ว <laughs> คุณจะไม่เจอความแปลกใหม่แน่นอนคุณจะได้เขาเรียกว่า น้ำแก้วเดิม
อืม
ในขวดอันใหม่เท่านั้นเองไม่ต้องห่วง
อ่ะ
แล้วก็คนที่จะไม่ชอบอีกก็คือคนที่ต้องการความล้ำลึก
อืม
คือบางทีเห็นเป็นแนวสืบสวนสอบสวนเงี้ยก็เลยมองว่าเอ้ยมันจะล้ำลึกกว่านี้หรือเปล่าหรือจะมีอะไรที่มากไปกว่านี้ความจริงแล้วก็สบายๆไม่ได้มีอะไรมาก
อืม
ก็อย่าไปคาดหวังกับความล้ำลึกของมันมากเพราะหนังเรื่องนี้ไม่มีให้อย่างแน่นอนนะครับผม
อ่ะ
ก็ประมาณนี้กับการรีวิว A Working Man หนังพี่เจสันอีกเช่นเคย เอาจริงปะก่อนไปเข้าดูในโรงหรือออกมาแล้วกูรีวิวได้เหมือนเดิมเลย
อืม <laughs> เอาบทรีวิวจาก beekeeper มาเปลี่ยนไปก็ได้
เอาบทรีวิวจาก beekeeper มาก็ใช้ได้เหมือนกันโอเคครับก็ประมาณนี้วันนี้ มีอะไรก็ทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์นะครับใครได้ไปดูมาแล้วก็บอกพวกเราไว้ได้นะครับแฟนๆพี่เจสันมากองกันตรงนี้เลย
แล้วตอนนี้ช่องเรามีระบบที่เรียกว่าสมาชิกแล้วนะครับแต่เพื่อนอยากเป็นกำลังใจให้กับเราก็สามารถกดให้เราได้นะครับหรือกดเป็น Super Thanks แทนก็ได้ครับ
แล้วยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเราด้วยจะได้มีเพื่อนมาคุยเรื่องหนังด้วยกันนะไว้เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ